สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำไม่ได้พามาทำสูตรนะ แต่จะพาไปเที่ยวทะเลมีที่ไหนบ้างตามไปดูกันได้เลย เดินทางออกจากกรุงเทพประมาณ 10 โมงเช้า ตรงมาที่แรกเลยก็คือหาดทรายแก้วนั่นเอง ระหว่างทางเข้ามาในเขตทหารก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้สวยๆ พอจะทางขึ้นไปหาดก็ต้องเสียค่าเข้าคนละ 50 บาทนะ แต่ผู้สูงอายุเข้าฟรีจ้า ทางไปหาดทรายแก้วก็จะเหมือนขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาประมาณนี้นะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะดูเปลี่ยวนิดๆ นี่เลยถึงแล้วหาดทรายแก้ว น้ำมาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2 โมงนะ แดดไม่ร้อนมาก บรรยากาศดีมากๆเลย น้ำก็ใส น้ำทะเลใสมาก ก็ไม่รอช้าเลยค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงเล่นทะเลไปเลย นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหาดนะ ภายในหาดก็จะมีร้านอาหารบริการเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีเก้าอี้ให้เช่ากับห่วงยางให้เช่าด้วยนะ ราคาไม่แพง ถ้าเราใช้งานเก้าอี้เสร็จแล้วเก็บเก้าอี้ไปคืนเขาก็จะมีค่าบริการให้เราด้วยนะ น้ำที่นี่ใสมากไม่มีขยะเลย คนก็น้อยเราก็เล่นได้เต็มที่เลยประมาณ 3 ชั่วโมงเชียวนะ เย็นแล้วไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยเข้าที่พัก นี่เลยโรงแรมจอมเทียนไฮโซเทลที่จองไว้ก็จองผ่าน Agoda ราคาไม่แพงไม่ถึงพันนะ ภายในห้องหนึ่งห้องก็จะนอนได้ประมาณ 3 คน ที่จองได้ราคาไม่ถึงพันนี้ก็เพราะว่าเป็นช่วง low season นะ คนก็ไม่ค่อยมาเที่ยวด้วย น้ำก็เลยโชคดีนะคะ ตื่นเช้ามาดูหาดก็จะมีตลาดชาวประมงขายปลาสดๆเลยแบบนี้ แต่กลิ่นคาวปลากลิ่นแรงมากมันย่างนี่สิหอมอร่อยเลย ภายในโรงแรมก็จะมีสระว่ายน้ำและวิวชมทะเลซึ่งสวยสุดๆไปเลย บรรยากาศดีมากๆเลย น้ำก็เก็บภาพบรรยากาศเต็มที่ไปเลยค่ะ ภายในเช้านี้ ไปดูบรรยากาศรอบๆกันได้เลยนะ พอชื่นชมความสวยงามของที่นี่เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อเลยก็คืออ่าวดงตาลนั่นเองถึงแล้วบรรยากาศอ่าวดงตาลตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะ พอมาถึงฟ้าครึ้มไม่มีแดดก็พากันนั่งพักสูดอากาศกันสักหน่อย ที่ต่อไปที่คิดไว้ก็คือเดินทางต่อไปว่าจะไปเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะถึงที่แล้วแต่ก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เปิดให้เข้านะ เพราะต้องเตรียมพร้อมรบก็เลยถ่ายรูปนิดหน่อย ไปว่าจะไปนั่งทานข้าวที่หาดนางรำอ้าวฝนตกซะงั้นไปไปดีกว่า เลยมาดูพิพิธภัณฑ์การบินที่สนามบินอู่ตะเภา พอมาถึงแล้วฝนตกหนักเลยจอดพักให้น้ำฝนล้างรถสักหน่อยเลยตัดสินใจกลับกรุงเทพกัน เวลายังเหลือเลยอยากเล่นน้ำกันอยู่ก็เลยแวะที่สวนน้ำเฮอร์เบอร์แลนด์สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่าย 2 โมงแล้ว เตรียมตัวพร้อมเลย ดูบรรยากาศภายในสวนกัน นั้นเสร็จก็หิว ก็เลยมาต่อกันที่ซิสเลอร์สักหน่อยนะ แล้วค่อยกลับบ้านกันจ้า